สวัสดีค่ะ พิมซ่าชาแนลนะคะ วันนี้เราจะมา ทำกับข้าวง่ายๆนะคะ วัสดุหาได้จากสวนเราเอง อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงตัวนี้จะเป็นมะม่วงเปรี้ยว อร่อยมากๆเลยค่ะ เก็บมาจากต้นนะคะ สดๆกรอบๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำ แจ่วบองมะม่วงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะม่วง มีปลาร้าสับ มีกระเทียมพริก นะคะ หอมแดงหน่อยนะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งหมดมาโขลกเข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็เก็บผักในสวนของเรานะคะ ก็จะมีหลายอย่างเลย มีมะเขือ มีถั่วนะคะ อันนี้กินง่ายๆ สไตล์พิมซ่านะคะ เรามีอะไรเราก็กินอันนั้นนะคะ มีถั่วฝักยาวเห็นไหม น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ